เฮ้ย แล้วเด็กๆ ไม่ทราบว่าทำอะไรกันอยู่หรอ
มีอะไรหรือเปล่าพี่
วันนี้นะพี่จะมีสิ่งดีๆมาแนะนำนะ นั่นก็คือการประกันภัยอุบัติเหตุสำหรับนักเรียนนั่นเอง
โอ้พี่แม่งไร้สาระวะประกงประกันอะไรวะ พวกผมแม่งมันสายเทพอยู่ละ
โอ้น่ารำคาญว่ะ
เออ
ขับไปเล่นดีกว่าวะ
ไปเหรอ
น้อง
ไปดิ
ไป
อุ้ยอย่าเพิ่งไปสิ
เออไปดีกว่า
น้องมาดูก่อน น้องไม่ดูหรอน้องมาดูก่อนเร็วๆน้อง
รำคาญว่ะ
ไม่น่าเลยนะเว้ย ไม่ต้องกลัวแล้วนะเว้ยเหี้ย
เป็นไงล่ะซ่าดีนะ
เจ็บขนาดเนี้ยเราจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ย
ก็มาทำประกันภัยกับเจ๊สิ การประกันภัยอุบัติเหตุเป็นการประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองต่อผู้เอาประกันภัย ในกรณีที่ผู้ประกันภัยประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บทางร่างกาย หรือผลของการบาดเจ็บนั้น ส่งผลให้ผู้ประกันภัยต้องเข้ารักษาพยาบาล สูญเสียอวัยวะ หรือเสียชีวิต บริษัทประกันภัยจะเข้ามารับภาระค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น จากการรักษาพยาบาลของผู้เอาประกันภัย หรือจ่ายค่าทดแทนให้แก่ผู้เอาประกันภัย หากผู้เอาประกันภัยต้องสูญเสียอวัยวะ ทุพพลภาพ หรือเสียชีวิต
ติดต่อทำเรื่องประกันภัย สายด่วนคปภ. 1186